สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่หมูจะเดินทางอีกแล้วจ้า เดินทางจากสารคามไปพะเยาจ้า จะไปเบิ่งโรงยางของเฮาว่าไปถึงไหนแล้ว กำลังจะเปิดทำการน่าจะประมาณไม่เกินอาทิตย์จ้าพี่น้องจ้า งั้นเราไปกันเลยจ้า
ตอนนี้เดินทางมาถึงอุทยานน้ำหนาวนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เดินทางไกลนิดนึง ไม่รู้ว่าภาพตรงหรือเปล่า ลืมเอาขากล้องมา อุทยานน้ำหนาวนะคะ อ่าไปค่ะ เราจะเดินทางกันต่อนะ ลืมเอาขาตั้งกล้องมาแม่พี่น้อง ลืมเอาขาตั้งกล้องมา เดินทางกับลูกสาวครูใจค่ะ เดินทางมากับลูกสาวคู่ใจสองคนเรา เราไปไหนก็ไปด้วยกันเด้อ ไปน้ำกันจ้าพี่น้องจ้า แม่สิไปขึ้นทัวร์คอนเสิร์ตอยู่พะเยาค่ะ
เธอบอกว่าชอบเธอไปตรงๆแล้วเธอจะเขินหรือเปล่า เธอบอกว่าฉันก็ปลื้มเธอนะไม่รู้ว่าเธอจะรู้สึกเช่นไร เราห่างไกลในทางชีวิตเลยไม่กล้าพูดว่าพรหมลิขิตชักพาให้เป็นไป จนได้มาเจอกับเธอตอนนี้ เธอถามว่าฉันรู้สึกดีไหมบอกเลยได้ใจไปตั้งแต่แรกเจอที่เหลือก็คงขึ้นอยู่กับเธอจะคิดเหมือนฉันคิดไว้
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวนะทุกคนถึงที่หมายอีกจุดละเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันไป
ข้างเดียว
ที่หมายอีกจุดหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวพาไปเที่ยวค่ะ เราไปชมบรรยากาศกันเลย แม่พาไปเที่ยวนะเดี๋ยวจอดเดี๋ยวเราพักจอดชมชมวิวกันนิดนึงป้าดอย่างสวยเลยทุกคนเลยเห็นไหมวิวด้านหลังมาเที่ยวคนเดียว ไม่เห็นเนาะไม่เห็นวิววิวด้านหลังจะถ่ายให้ดูเด้อจุดชมวิวทิวทัศน์เขาบ้านปากช่องหล่มสัก ทุกคนมันงามงามงามอีหลี บรรยากาศคือสวยมาก วิวดีมากทุกคนดูสิ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดหน่อยด้วยจ้ะ โอ้ยมันสวย มันสวยแท้ ดูสิ สวยสวยทุกคนเอ้ย แม่มาคนเดียว สวยไหมจ๊ะ สวยแห้งเนาะพี่น้องเอ้ย สวยอีหลีค่ะ
เธอถามว่าฉันรู้สึกดีไหมบอกเลยได้ใจไปตั้งแต่แรกเจอ
สวยไหมทุกคน
ที่เหลือก็คงขึ้นอยู่กับเธอ
วิวสวยสวย มาเที่ยวคนเดียวด้วย
คิดไว้หรือยัง
มาเที่ยวคนเดียวเหงาเหงา
ปล่อยให้วัน
วิวสวยไหมจ๊ะ
เดียวคงปวด
ไปค่ะ เราจะไปเดินทางกันต่อ ปลายทางของเราคือพะเยา ตอนนี้เรายังไม่ถึงครึ่งทางเด้อทุกคน เพิ่งจะถึงช่วง จะถึงหล่มสักเนาะ ปากทางเราคือพะเยา ยังอีกยาวไกลน่าจะประมาณ น่าจะเหลืออีกประมาณสี่ร้อยกิโลได้ ไปเราจะไป อันนี้มีของฝากด้วยนะ อันนี้มีมีของฝาก มีของฝาก มีจุดชมวิว แล้วก็มี ค่ะ <laughs> มีของฝาก มีน้ำผึ้ง มีมะขามด้วยนะคะ ใครแวะมาแถวนี้ก็มาซื้อจุดนี้ได้นะคะ ของฝาก เยอะแยะ มีร้านค้าหลายร้านเลยค่ะ บรรยากาศดีมาก ไป เราจะไปกันต่อนะทุกคน อันนี้น้องส้ม ไป น้องส้มไป ไปต่อนะลูก ไปค่ะ
ยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย
ไปต่อนะจ๊ะทุกคนไปต่อจ้าหนทางอีกยาวไกลเหลืออีกประมาณสี่ร้อยแปดสิบกิโลจ้ะเป้าหมายของเราคือเหลืออีกสี่ร้อยแปดสิบกิโลจ้าถึงพะเยาจ้าไปจ้า ถึงแล้วจ้า ถึงสะพานห้วยตองแล้ว สะพานห้วยตองเด้อพี่น้อง วิวบรรยากาศงามงามสะพานนี่ สะพานห้วยตอง เดี๋ยวแม่สิพาไปถ่ายวิวคลิปนะจ๊ะ สะพานห้วยตองจ้า เดี๋ยวพาไปถ่ายคลิปเนาะ โอเคค่ะ ไปค่ะ ครั้งแรกเลยนะจ๊ะที่จะพามาจอดสะพานห้วยตอง แม่ยังบ่เคยจอดสะพานนี้เลยเด้อ ครั้งแรกเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาไปถ่ายวิวสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องกันจ้า พี่น้องจ้าตอนนี้เฮาอยู่ที่สะพานห้วยตองจ้า เป็นจังไดคะ สวยบ่คะ ครั้งแรกที่แม่มาจอดเที่ยวอยู่สะพานนี้เด้อจ้ะ ยังบ่เคยได้จอดเที่ยวจ้าเทื่อพี่น้องจ้า สวยเด้อ สวยงามมากจ้า เป็นทางผ่านเด้อจ้ะ ทางผ่านของเรา เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือจ้า งามบ่ค่ะ สวยเนาะ สวยไหมคะ สะพานนี้ สะพานนี้ค่อนข้างที่จะอันตรายเด้อจ้ะ เพราะว่ามันเป็นทาง มาจากภาคอีสานนี่มันสิเป็นทางลงเขาแม่พี่น้อง อันตรายจ้ะจุดนี้ ต้องใช้ความระมัดระวังกันนิดนึงเด้อจุดนี้จ้ะ ทางมาแต่มาแต่ทางเส้นทางผุ่นมันสิเป็นทางลงเขาค่ะพี่น้อง ทางลงเขาเป็นทางที่ลงเขายิงยาวลงมาเป็นทางชันลงมามันจะมาโค้งรับโค้งหม่องนี้ รับโค้งสะพานหม่องนี้ค่ะพี่น้อง มันจะค่อนข้างที่อันจะอันตรายนิดนึงนะจ๊ะต้องใช้ความระมัดระวังเด้อ นี่ค่ะ ทางพุ่นสิเป็นภาคอีสานเด้อจ้ะส่วนขับมาเรื่อยๆ ฝั่งทางนี้ จะเป็นทางไป สู่ภาคเหนือจ้า เส้นนี้ขึ้นภาคเหนือเด้อค่ะพี่น้องจ้า เป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่างภาคอีสานกับภาคเหนือจ้า นะ สวยปะคะ สวยอยู่นะว่าไป ให้แม่ขอถ่ายเก็บภาพสวยๆบรรยากาศสวยๆหน่อยจ้า
ถ้าบอกว่าชอบเธอไปตรงๆแล้วเธอจะเขินหรือเปล่า ถ้าบอกว่าฉันก็ปลื้มเธอนะไม่รู้ว่าเธอจะรู้สึกเช่นไร เราห่างไกลในทางชีวิตเลยไม่กล้าพูดว่าพรหมลิขิต ชักพาให้เป็นไป จนได้มาเจอกับเธอตอนนี้ เธอถามว่าฉันรู้สึกดีไหม
งามเลยพี่น้องจ๋า
บอกเลยได้ใจไปตั้งแต่แรกเจอ ที่เหลือก็คงขึ้นอยู่กับเธอ จะคิดเหมือนฉันคิดไว้หรือยัง
ไปค่ะทุกคน เฮาสิเดินทางกันต่อเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปถึงจุดไหนที่น่าเที่ยว น่าเที่ยว เดี๋ยวแม่จะพาจอดรถแวะถ่ายรูปเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปสวยๆกัน ถึงตรงไหนที่น่าเที่ยวนะ เดี๋ยวจอดเลย มาเที่ยวผู้เดียว เที่ยวคนเดียวมันก็จะ จะถ่ายรูปลำบากนิดนึง เหงาเหงาได้พี่น้องเที่ยวผู้เดียว ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อจ้ะว่าจะไปเจอจุดไหนอีก เดี๋ยวพาจอดรูปถ่ายค่ะ
ให้ตายเลยจะดีกว่าไหม
คำกับซามันฮอดบ้านมันนี่ซามันเนาะพี่น้อง ขอแค่ได้จุดเที่ยว ก็โอเคแล้วที่รถไปค่ะพี่น้องเข้าไปต่อกันจ้ะ ไปค่ะ
จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย เธอถามว่าฉันรู้สึกดีไหม บอกเลยได้ใจไปตั้งแต่แรกเจอ ที่เหลือก็คงขึ้นอยู่กับเธอ จะคิดเหมือนฉันคิดไว้หรือยัง ปล่อยให้หวังข้างเดียวคงปวดใจ ถ้าสิ่งที่มองอยู่เป็นไปไม่ได้ โอ้ยใจฉันมันละลาย อยากไปนอนได้ซบตรงตักเธอ อยากเธอน่ารักกว่านี้ได้ไหม
ตอนนี้เขาจอดพักรถกันนะคะ จอดพักรถที่ปั๊มน้ำมัน ปั๊มน้ำมันปตท พักรถสักครู่นะคะ พักกินข้าวแป๊บนึง เมื่อยหลาย ปตทอยู่แถวไหนเนาะ น่าจะแพร่หรือเปล่า เมื่อกี้ลืมอ่านป้าย กินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ แต่ว่าเดี๋ยวสตาร์ทรถทิ้งไว้แป๊บนึง ให้อีหลา พักแป๊บนึงขี่มาไกลละห้าร้อยกิโลละ พักอีหลาแป๊บนึงเหลืออีกร้อยกิโลค่ะ ประมาณร้อยแปดสิบกว่าจะถึงที่หมาย เขาก็เลยพักอีหลาหน่อยจะเข้ากันเนาะ เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้กันร้านนี้เคยมากินร้านรอบนึงตอนอ้ายเพิ่นมานำ ร้านนี้นะคะ อร่อย เดี๋ยวเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเลยจ้า เดี๋ยวเราจะไปสั่งก๋วยเตี๋ยวกินกันเนาะ ไปดูนะคะว่ามีอะไร ดูป้ายก่อน ดูป้ายเอา อันนี้ป้ายร้านนี้ เอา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 ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ สักครู่นะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อเปื่อย เอาเอาเส้นหมี่ เส้นหมี่น้ำตกเนื้อเปื่อยค่ะ ธรรมดาค่ะ ไปสั่งแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไปกินกัน หาโต๊ะนั่งแป๊บนึง สักครู่นะคะ เอาน้ำไปขวดนึงดีกว่า อันนี้น้ำอะไรไม่รู้ เอาเป๊ปซี่ขวดนึงโอเค ทุกคนร้านนี้เราอยากบอกว่าเราเคยพาพี่ชายเรามากินเดะ ตอนที่เอารถน้องสมมาคันรอบแรก ที่มามีพี่ชายมีสามีแล้วก็เนตกาแฟแล้วก็เรา เคยมากินร้านนี้ มานั่งหม้องนี้โต๊ะนี้แล้วก็คิดฮอดอ้ายเลา คิดฮอดเพิ่นเนาะ พี่ชายคนที่เสียไปน่ะนะ เราเคยพาเพิ่นมาละเทื่อหนึ่ง มาเห็นร้านเก่าหม้องเก่าหม้องจอดหม้องเก่ากะ คิดฮอดเพิ่นไงทุกคน อืม คิดถึงเขา แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เพิ่นคือสิไปเกิดแล้วล่ะป่านนี้เนาะ อืม เดี๋ยวเราไปเบิ่งเด้อว่า มันจะน่ากินขนาดไหนนี่ จนแบบว่าบ่แวะกินข้าวหม้องใดเลย คือตรงดิ่งมาร้านนี้เลย เพราะว่าติดใจรสชาติมันแซ่บดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งเด้อว่าหน้าตามันจะออกมายังไง ตอนนี้คือเราจอดพักรถนะคะ จอดพักรถที่ปั๊มปตท.แห่งหนึ่ง ตรงไหนก็บ่รู้กัน น่าจะ น่าจะเมืองแพร่ล่ะ ดูแล้ว เมื่อกี้ลืมอ่านป้าย คิดว่าน่าจะแพร่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวคราวออกไปเดี๋ยวสิไปอ่านป้ายเบิ่งว่ามันเป็นเขตใดเนาะ โอเคค่ะ มาและจ้าพี่น้องจ๋า มาและจ้าพี่น้องจ๋า นี่เลยจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือของเรา แซ่บอีหลีน้ำมันเข้มข้น อันนี้คือไม่ใช่พิเศษนะ อันนี้คือธรรมดา สั่งแบบธรรมดาย้านกินบ่หมดค่ะ ถามว่าถ้วยใหญ่ไหมก็ ก็ก็บ่ใหญ่ดอกค่ะ คันปกติก็ สองถ้วยน่าจะอิ่ม แต่ว่าอันนี้แบบ กินรองท้องเนาะ ก็เลยเอาแบบธรรมดาไปก่อน แต่ถ้ากินอีหลีก็น่าจะประมาณสองถ้วยถึงจะพออิ่ม เดี๋ยวเราไปกินไปปรุงกันเลยจ้า หลังจากจอดกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเดินทางต่อนะจ๊ะ แล้วอีกประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโล แล้วก็มองที่จอดกินก๋วยเตี๋ยวรู้แล้วค่ะว่าอยู่ไส เพิ่งมาเปิด จี พี เอส เห็นคือปั๊มปตท สูงเม่น อยู่ลำปางจ้ะ มาจอดกินยังบ่รู้อยู่ว่าอยู่หม้องใด เดี๋ยวเราสิไปต่อนะจ๊ะ เหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโล ไปค่ะ
ล่าสุด ล่าสุดมาถึงบ้านแล้วจ้า ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ ถึงบ้านแล้วเราก็นอนอูเล่นจ้า ถึงตอนประมาณ หกโมง หกโมงแลง เพราะว่าจอดดู พองจอดกินข้าว พองวนหาร้านนวดปวดหลังแหม ว่าจะนวด แต่ก็บ่ได้นวด ปวดหลังแรงพี่น้องเอ้ย ขี่รถสิบสาม สิบสามชั่วโมง มาตั้งแต่ตีห้าครึ่งฮอดหกโมง หกโมงนิดนิด เมื่อยหลาย ไข้ก็สิแตกเพราะไข้ ไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ไปทำงานทำภารกิจกัน ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกลับคิดฮอดลูก เนาะ เดี๋ยวท่าเบิ่งว่า สิเฮ็ดไปจั่งใดแหน่กับสวนยาง เอ้ย โรงยางของเรา เดี๋ยวมื้ออื่นสิได้เข้าไปติดต่อ เถ้าแก่ใหญ่เพิ่น สู้ต่อไปเมื่อยหลาย หลายงานเนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมูนำแหน่เด้อจ้า คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะทุกคน พักผ่อนก่อนเมื่อยหลาย บ๊ายบาย